โอ้ยโส สวัสดีครับ สวัสดี FC ท่านครับผม มาดูสิบล้อกันหน่อยครับ โอ้ เปียกเหมือนกันนะนี่ อู้หมดครับ เอาเขาไม่อยู่จริงครับพี่น้อง โย เฮ้ย ต้องแบบนี้ งานหลวงนี่ มันต้องได้สิบล้อแบบนี้พี่น้อง งานหลวงต้องแบบนี้ครับถึงจะเสร็จไว มิตซูบิชิฟูโซ ราชาบอดินครับนี่ งานหลวงต้องได้แบบนี้สิทุกคน คอยว่ามันจึงเป็นตะเลียวไว้นะ แบบนี้ SK 200 SM จังสี่มันจะเป็นได้เห็นหมองแล้วพี่น้องนี่ สองห้องนี่ใส่ลงไว้ แม่นบ่ล่ะ เรามีแต่หน้าฝนด้วยนะให้งานหลวงเนี่ยเอา จวดคือเอาละ โอ้ได้สายไฮดรอลิกใหม่ด้วยครับนี่ สงสัยแตกครับสงสัยรั่วแหละ เปียกๆหน่อยมันก็ไปได้ครับนี่ถ้าเป็นหกล้อนี่ห้วยเลี้ยวพร้อมแล้วคันสิ เปียกป่ะนี่ สิบล้อยังพอไปได้ครับ เอาใส่ซ้ำนี่บ่เอาไป ว้าว โอ้ สิบล้อแกก็ใส่เยอะไม่ได้เท่าไหร่เหมือนกันนั่นนี่ ทางไม่ค่อยดีแกก็ไม่ค่อยใส่เยอะครับ นี่มาดูฟูโซ่คันนี้ครับ527คันนี้ยังรอทุกคน ยังรอยังรอ มาลูกพี่มา เอาเจ้าคือลงมาหมองเปียกแต่ลูกพี่ <coughs> เจ้าจะไปได้ป่ะนี่ ไปลงแรงอยู่แล้ว คันนี้ยังหล่อทุกคน นี่ สุดจัด เอา ยังรอเลย มี 3M มี36ผู้เฉียวดากอยู่ด้วยพี่น้อง นี่ครับ360คอกสูงก็มีเอา ไปใช้หรอกพี่เจ้าคือไปไกลใช่ปะนี่ เฮ้ ไปซ้ำ ไม่ อู้สูงโพดเนาะ โอ้คอกสูงแกเอามาวิ่งดินเสยว่ะ อันนี้ยังรอเลยอ่ะ แหม เขาตักเอาบางๆแห้งๆเขาเอาไปทำทางหรือเปล่า อ๋อขั้นนั้นไปหุ่นเฉยวะ บับ ใส่แต่ข้างหลังครับ ยกล้อแท้ขั้นนี้ อ๋อต้องเดินกลับมาคืนครับเอื้อมไม่ถึง อีกลูกพี่อุ้ยรถหล่อรถแรงต้องใส่เยอะหน่อย แม่งเอาหอดขี้ตมไปว่าบัดนี้ ไปเลยลูกพี่ เย็บเย็บลูกพี่เย็บ เออ รู้จักพี่หลงน้อยไป โว้วมาดูคันนี้พี่น้อง โอ้โห ยังใหญ่อ่ะ แม่งแกลงไปร่องเก่าวะลึกกว่าเก่าอีกวะนี่ กระบะสูงครับ FXZ 360อันนี้ต้องไปวิ่งมันวิ่ง กระบะสูงๆใส่ได้เยอะๆครับ วิ่งข้าววิ่งอะไรเงี้ย พืชผลทางการเกษตรประมาณนี้ <coughs> เห็นขอกสูงๆหรือวะวิ่งไม้สับวิ่งอะไรนี่น่าจะดีครับ โอ้สูงจัดพี่น้อง บับ งานหลวงต้องใช้ทีม10 ล้อแบบนี้ครับ ปล่อยว่ามันเลี้ยวไว้นะ นี่ต้องแบบนี้เลยนี่ ใช้ได้หลายๆนี่ เปียกซ้ำไหนซ้ำหนึ่งก็ไปได้เลย สองเผาเนาะ เป็น6 ล้อนี่เรียบร้อย ไม่ชนะเข็นกันหรอก <coughs> เอาเต็มแล้ว360ไม่ใช่อีกยังลูกเว้ยอีฟ้าไปอุ้ยตื้มอีกนะอีก2 โปรไหมอุ้ย เอามันไปไม่ได้เนาะ เอ้ย360อย่าแพ้เขา มันหมุนอยู่ครับแต่ว่ามันลื่นครับ โอ้ไปได้สบาย ไอ้อู้เครื่องแกบางอย่างไงต้องใช้แกอีกไง แต่เจ้าของรถบอกว่าโอ๊ยพอแล้วกูไม่อยากใส่แล้ว <laughs> ไปไม่ไหว อันนี้320หรือเปล่าโอ้ยนี่36กันเว้ยโอ้ยนี่300ป่ะ โอ้อันนี้ FVZ ครับ300กระบะต่ำแม่งแกใส่หอด อันผายแยงมาวะ ใส่ผ้าแยงมาด้วยนะทุกคน แกไปวิ่งอะไรมาเนี่ย นี่ใส่ดินด้วย นี่เป็นกระบะดินดำดินครับ แต่ว่าเหล็กแป๊บพี่เขานี่ ขอยันที่ถือไม่โค้อยู่นี่ มันยีหลุดออกได้นี่ เอา จวด โอ้10 ล้อหลายคันเหมือนกันครับเนี่ย ที่เทเขาใช้ไมโครสเปรย์เลยครับ ชมกันยาวๆครับ10 ล้อ โอ้คันนี้ทะเบียนขอนแก่นด้วยครับ น่าจะเจ้าถิ่นครับ คันอื่นข่อยก็บ่ได้เบิ่งแล้วข่อยลืมเบิ่งทะเบียนแล้วข่อยเบิ่งแต่รถจกเนาะ โอ้ ไม่งั้นติดเมื่อกี้เลยนี่ถ้าไม่เคาะอย่างเงี้ยเนี่ย เขาก็ไม่ใส่เยอะเท่าไหร่นะ10 ล้อน่ะ เอา ลูกเป้ โยกเยิดยับ เรเดียนด้วยเอ้ย ไอ้ โอ้ยอย่ามาอยู่ของหยองอยู่นี่ด้วย โอ้ยลูกพี่บอกเอ้ยแค่นี้ผมไม่อยู่ล็อกก็สัน แม่ง หูกระโปกไปเลยวะ รถแรงๆนี้ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเจอรถรุ่นเก่าๆแรงไม่เยอะนี่ เรียบร้อย มาลูกเป้มา เครื่องแรงไม่แรงไม่เกี่ยวครับอยู่ที่ว่าใครเป็นคนอยู่หลังพวงมาลัย มาดูพี่หลงกันบ้างครับ พี่หลงนี่มีสโลครับไม่ต้องย่าน พี่เขาบอกว่าถ้าไม่จำเผาเอาเขาไม่อยู่ดอกซ้ำนี่สัน โอ้เมียนบ่เราพี่ขึ้นเลิกไปเรื่อยเนาะไปเนาะ เปิดทางไม่เที่ยวนี้อาจจะเอาได้อาจจะได้เรื่องนะทุกคนนะ <laughs> ถอยรถเปล่ายังไม่ถึงอ่ะเอา จะไปถึงที่ครับ <laughs> อู้เลิกได้หรอพี่ไม่เพียงของเขาเลยนี่ชัยภูมิครับ <coughs> ก็ถือว่า ใกล้ๆกันเจ้าถิ่นเหมือนเดิม แก ได้ทางโหดด้วยนะนี่ สงสัยรถคันนี้นี่ ต้องแรงเอาเรื่องแล้วไม่โคถึงให้มาทางนี้ เหลี่ยมนี้นี่ลึกนะนี่ เครื่องเท่าไหร่ไม่เกี่ยวครับอยู่ที่ว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยพี่น้อง โอ้ฝนก็เหมือนจะมานะนี่ถ้าฝนตกนี่ได้หยุดเลยนะนี่ เอาเต็มแล้วครับ ไปแล้วลงไป เฮ้ยพี่หลงเทอร์โบครับ เหยียบลูกพี่เหยียบเหยียบ เหยียบลูกพี่เหยียบ เหยียบเหยียบ เรียบร้อยครับ โอ้เห็นบาปเลย เอ้ยอย่าไปยอมลูกพี่ เรามาเกิดมันเป็นนักสู้อยู่แล้ว เดี๋ยวไปหนีจากเราไกลๆกัน นี่ พี่หลงเทอร์โบ มีสโลเขียวไว้ช่วย เหยียบลูกพี่ไม่ต้องฟังเสียง เหยียบ เอ้ย เน็กลงไม่จำรถยังหรือพี่ <laughs> เอ้า นี่ละสโลเขียวนี่ละมองมันจะไปได้นี่ไม่ต้องเอาเน็กลงไปลูกพี่ ไปไหนไปไหนเนี่ย เนี่ย ไปไหน มาอยู่ให้มันหูไปพี่น้อง เอาคลิปนี้ชมกันยาวๆครับดูสิบล้อมันดี โอ้ ดูเมฆกันพี่น้อง เริ่มมืดเริ่มดำมาแล้วเอา นี่มาดูคันนี้ครับ คันนี้คือ ผู้ โชคดีคันต่อไป โอ้ขนาดรถเปล่ายังเอียงแล้วลูกพี่ แม่งรถไหนเจ้าสิไปได้บ้างนี่ เอา ไป เรียบร้อย <laughs> โอ้ ไม่ไหวเดินหน้าก่อน แม่มไปนาก็ว่าไปถอยหลังก็ว่าไปบัดนี้ เฮ็ดดีจังบักสังวะนี่ โอ้สโลเขียวอีกคันมาแล้ว มันบ่ไป มันบ่ไปแล้วหรอกแม่ โอ้โหมันเปียกครับ แม่ขนาดรถเปล่าแล้วนี่ยู่รถหนักนี่ไปได้บ่นี่คันบ่ไปเล่นไหมลูกพี่ไปเล่นไหมยัง เอ้ย ขนาดสองเผาเลยทุกคน มันยังไม่อยากไปไหม เจอมึงเหนียวก็เหนียวได้นี่เนาะ อู้สุดหล่อมาแล้ว อ้าวแมคโครอยากลองเฟือง6 ล้อ10 ล้อหรือเปล่านี่ แม่แกให้มาเล่นเก่าครับ <laughs> มาจะถอยมาไหมแบบนี้ ถอยมาหรอกพี่ โอ้ยจะไม่ได้ถอยเกียร์8มันประมาณนี้ เอ้ยซับไหมลูกพี่เอาเล่นไหมเล่นไหม เออทางนี้ได้ครับ ทางนี้คืออยู่ลูกพี่ คืออยู่ คือสิจมนี่แหละคอยคิดว่า <laughs> เออ บาป เฮ็ดดีจังบักสัง เดี๋ยว เรา หยับออกจากเขาก่อน มันไม่ค่อยมีลูกลังถ้ามีลูกลังนี่เกี้ยวเลย เพราะว่าฝนมันสิตกเดี๋ยวนี้นะนี่